ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับช่วงรีวิวของอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะผมจะมารีวิวแว่นตา Ophtus นะฮะซึ่งแว่นตา Ophtus เนี่ย <laughs> เป็นแว่นถนอมสายตานะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยฮะโลกของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคของดิจิตอลกันหมดแล้วนะฮะเป็นยุคของจอกันซะส่วนใหญ่นะฮะคือทำอะไรก็ผ่านหน้าจอกันหมดนะฮะทั้งทำงาน โอนเงิน ดูหนัง ฟังเพลง ก็ทั้งหมดเนี่ยก็หน้าจอล้วนๆนะฮะแล้วก็รู้ๆอยู่ว่าไอ้จอพวกเนี่ยการที่เราจ้องนานๆเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะแต่ก็ยังจ้องกันอยู่ฮะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆฮะ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วนะพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ยฮะดังนั้นคือถ้าเรา หลีกเลี่ยงการใช้งานอีพวกนี้ไม่ได้เราก็ควรหาอุปกรณ์มาช่วยในการดูแลถนอมสายตาของเรานะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็มีเจ้าเนี่ยฮะแว่น Ophtus นะฮะที่มาตอบโจทย์ของเรากันในวันนี้ครับน่าคุณแว่น Ophtus ครับเรามีคำถามนะฮะคุณต้องมาตอบโจทย์ผมนะฮะ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ครับ ถูกต้องนะครับ2ไอ้บ้าถึงไหนแล้ววะเนี่ยลืมเลย <laughs> อ๋อคือแว่นเนี่ยมันมีความทนสูงฮะสามารถบิดงอได้ตามขนาดของกระบาลฮะคือหรือขนาดหัวนั่นแหละคือขนาดหัวยังไงเนี่ยก็สามารถใส่ได้ครับเพราะว่าแว่นเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากนะครับและพวกแว่นอื่นๆเนี่ยพวกแว่นราคาถูกเนี่ยเวลาใส่เนี่ยมันจะไม่ยืดหยุ่นขนาดนี้นะฮะคือถ้าแว่นอื่นๆเนี่ยคุณมาบิดอย่างนี้แม่งป๊อกเลยนะ <laughs> พังเลยนะฮะก็นั่นแหละฮะอันเนี้ยฮะเวลาใส่เนี่ยมันจะไม่บีบคำอ่ะคือผมอ่ะทดลองมาแล้วคือผมพิมพ์งานทั้งคืนก็ทำมาแล้วด้วยเช่นกันคือผมอยู่มหาวิทยาลัยปีสุดท้ายไงผมก็นั่งทำงานตั้งแต่เช้าถึงเช้าของอีกวันนะฮะคือผมก็ทำมาแล้วคือปกติผมไม่สามารถนั่งพิมพ์งานได้ขนาดนั้นหรอกทำไมอะเหรอคือไอ้แสงจอคอมเนี่ยฮะ เวลาจ้องนานๆเนี่ยมันจะมีแสงนรกออกมาไงทำให้ปวดตาไอ้พวกแสงอันตรายแสงสีฟ้านั่นแหละผมขอเรียกว่าแสงนรกแล้วกันคือแม่งทำให้ปวดตาจริงนะฮะซึ่งแว่นเนี่ยเป็นแว่นถนอมสายตานะที่กันพวกแสงอันตรายที่ออกมาจากจอพวกเนี้ยฮะคือสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ กันอย่างเดียวฮะคือมันทำให้ผมเนี่ยสบายตามากขึ้นคือไอ้พวกจอรุ่นเก่าๆหรือบางรุ่นเนี่ยฮะมันจะมีแสงนรกออกมาเยอะอะฮะ คือพอผมใส่แว่นนี้แล้วเนี่ย มันทำให้ผมสบายตาขึ้นมองตัวหนังสือชัดเจนขึ้นนะฮะและเกิดสมมุติว่าใครสายตาสั้น ยาวหรือเอียง แล้วอยากจะใช้แว่น Ophtus ก็ไม่มีปัญหาฮะสามารถเพิ่มเงินสั่งตัดในราคาพิเศษได้ฮะ อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษคืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่ยังเหงาใจเดี๋ยวเจ้าของลิขสิทธิ์แม่งมาตบผมแย่เลยฮะสามารถสั่งตัดได้ในราคาพิเศษฮะคือถ้าตัดแว่นในตามห้างอ่ะผมบอกเลยเลยว่ามันแพงกว่านี้เยอะนะฮะ และสุดท้ายฮะใครอยากที่จะได้แว่นไฮเทคนะฮะเขาก็มีแว่นแบบเลนส์ออโต้ที่เปลี่ยนสีเข้มขึ้นได้นะฮะเมื่อออก ไปยังแดดจ้าๆนะฮะ และสามารถกรองแสงจอคอมได้อีกฮะ ก็เพิ่ม 700 บาทจากราคาเดิมนะฮะ คือถ้าไปเมืองนอกก็ไปเช็คราคาได้เลยฮะ ราคานี่แพงบรรลัยเกือบหมื่นนะฮะ ก็จากทั้งหมดนี้นะฮะ หากใครสนใจอยากได้แว่นนะฮะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์คำอธิบายด้านล่างวิดีโอนะฮะ แล้วก็ใช้ส่วนลด Tackle นะฮะ รับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาทนะฮะ แว่นนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะฮะ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/ophtus นะฮะ หรือทางเว็บไซต์ ophtus.com นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย